ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชัน ลายา บนสมาร์ทโฟนของคุณ จากนั้นเปิดแอปพลิเคชัน ลายา ขึ้นมาแล้วสแกน marker ที่อยู่บนบัตร กดเลือก marker แหล่งท่องเที่ยวที่คุณต้องการ เพียงเท่านี้วิดีโอแหล่งท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็จะปรากฏขึ้นมาให้คุณได้รับชม
น้ำตกเหวนรก เป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคกลาง และมีขนาดใหญ่ที่สุดในอุทยาน มีความสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เวลาที่ใช้ในการเดินทั้งขาไปและขากลับประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่หากต้องการชมน้ำตกจากชั้นบนจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้นำทางขึ้นไป การเข้าไปยังจุดชมน้ำตกที่อยู่ชั้นล่างนั้น จะต้องเดินเท้าเข้าไปเป็นระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร ในช่วง หนึ่งร้อย เมตรสุดท้ายจะเป็นบันไดลงไปสู่จุดชมน้ำตก เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สายน้ำที่เชี่ยวกรากได้พัดพาลูกช้างให้ตกลงไปที่หน้าผาของน้ำตก แม่ช้างและลูกช้างตัวอื่นๆพยายามช่วยแต่ไม่ได้ผล ทำให้ตกลงไปตายอีกเจ็ดตัว เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้มีการสร้างรั้วขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อกันไม่ให้ช้างข้ามลำน้ำไปใกล้น้ำตกมากจนเกินไป น้ำตกเหวสุวัต เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของอุทยานแห่งชาติ KHAOYAI บริเวณด้านล่างของน้ำตกเป็นแอ่งน้ำและลำธาร ในช่วงฤดูน้ำหลากไม่ควรลงเล่นน้ำ น้ำตกเหวสุวัตมีความสูงราว ยี่สิบห้า เมตร บางคนกล่าวไว้ว่า ในสมัยก่อนมีโจรชื่อสุวัฒน์หนีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาจนมุมยังน้ำตกแห่งนี้ จึงตัดสินใจกระโดดจากหน้าผาลงมายังแอ่งน้ำเบื้องล่าง กลายเป็นที่มาของชื่อ น้ำตกเหวสุวัฒน์ เรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาเท่านั้น แต่เรื่องที่มีหลักฐานชัดเจนก็คือ ครั้งหนึ่งน้ำตกแห่งนี้เคยถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง The Beach จุดชมวิวกิโลเมตรที่ สามสิบ ตั้งอยู่ที่ กม สามสิบ ถนนธนรัตน์ จากการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกในอดีต ทำให้ชั้นหินปูนที่เกิดในทะเลตื้น ยกตัวสูงขึ้นมากลายเป็นแนวเทือกเขา และลาวาที่ปะทุขึ้นมาก็กลายเป็นหินภูเขาไฟ ซึ่งถูกปกคลุมด้วยต้นไม้จำนวนมาก จุดชมวิวแห่งนี้เป็นจุดแวะจุดสุดท้ายก่อนจะลงจากอุทยานแห่งชาติ KHAOYAI ไปยังฝั่งอำเภอปากช่อง นักท่องเที่ยวนิยมแวะถ่ายภาพที่จุดชมวิวแห่งนี้ เพราะจะเห็นวิวข้างหลังยาวออกไปเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนสวยงาม ทำให้จุดชมวิวแห่งนี้กลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของอุทยานแห่งชาติ KHAOYAI